ก็มาดูตัวโรบิ้นนะครับ NB351 นะครับ ตัวนี้เป็นงานนำเข้าครับญี่ปุ่น คลิปนี้ก็คือต้นคลิปผมลงความสมบูรณ์ให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับชุดสี รูปแบบก็คือเก็บงานเลยนะครับ น็อตเนิร์ดแท้เดิมหมดนะครับ ตัวนี้เป็นโรบิ้น NB351 35 cc นะครับ มีวาล์วลดแรงอัด นี่ครับ นวม ความสมบูรณ์ครับ ตัวชุดหาง ประกับครับ มือเร่งครับ ชุดหางคลัตช์นะครับ ความสมบูรณ์ก็ถือว่าสมบูรณ์ หัวเกียร์ครับ เดิมๆครับ ล้างเก็บความสะอาดทั้งหมดภายในหมดนะครับ อัดจระบีให้ใหม่แล้วครับชุดนี้ นี่ครับ สติ๊กเกอร์ความสมบูรณ์ หมูหิ้วกกคลัตช์ไม่หลวมไม่คลอนนะครับ วาล์วลดแรงอัดเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ออโต้ คาบู Mikuni ครับ คาบูล้างเอาครับ เครื่องไม่ผ่านนะครับ เครื่องสมบูรณ์สวยมาก นี่ครับ ก็อากาศยังเป็นแท้นะครับ ยังถังยังเป็นถังแท้เดิมนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดภายในมาชมคลิปที่ประกอบกันเลยครับผม ก็คลิปนี้นะครับ พามาประกอบตัวโรบิ้นนะครับ NB351 ครับ นี่ครับ ติ๊กเกอร์สวยงามเลยครับ ชุดลานก็ล้างทำความสะอาดใหม่ จระบีใส่ให้ใหม่หมดเลยนะครับ ภายใน ก็คือชุดลานตัวนี้เราต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่จระบีใหม่นะครับ นี่คือครอบเสื้อครับ ก็เครื่องตัวนี้มีวาล์วลดแรงอัดนะครับ นี่ครับตัวเครื่องก็คือเครื่องผมล้างแล้วก็ เป่าแห้งไล่ความชื้นแล้วครับ มีวาล์วลดแรงอัดนะครับ ฝั่งแข้งก็ดูเอี่ยมๆหน่อยครับ สะอาดหน่อย นี่ครับ ชุดรีดนะครับ ต้องถอดแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ตอนใส่ก็ทากาวใหม่ปิดใหม่นะครับ นี่คือฝั่งจานไฟครับ เสื้อสูบเป็นรหัส 2 นะครับ เจน 2 EC 03 E นะครับ ตัวนี้ เป็นเสื้อ 351 ครับ นี่ครับลูกสูบใสๆครับ เครื่องใช้น้อยครับ ก็หัวเทียนเป็นเบอร์ 7 นะครับ ตัวนี้ ก็ชุดเสื้อลูกนี้รับประกันว่าสวยแน่นอนครับ ตัวผมเองก็คัดมาครับ เครื่องตัวนี้เอามาก็คือคัดเสื้อลูกอยู่แล้ว ก็ส่องให้ดูคร่าวๆครับ แต่รับประกันว่าสวยแน่นอน ชุดนี้ ก็จะมาประกอบกันเลยครับ ตัวเครื่องนะครับก็ ลิ่มใส่ไว้แล้วนะครับ ก็จานไฟครับเอี่ยมๆเป็นจานไฟเรียบนะครับตัวนี้ นี่ครับ จานไฟตัวนี้จะคู่กับตัวคอยไฟ IU 31นะครับตัวนี้ ก็ใส่ลงไปครับจานไฟ เครื่องตัวนี้ผมไม่ได้ผ่านะครับ ก็ ใช้ แค่ล้างทำความสะอาดเอา เพราะเครื่องยังสภาพดีไม่จำเป็นต้องผ่า น็อต ยึดจานไฟก็เป็นเบอร์ 10นะครับตัวนี้ พยายามขันให้มันแน่นนะครับน็อตยึดจานไฟ เพราะถ้ามันหลวมมันคลอนขึ้นมาครับ เวลาใช้งานนะ ร่องริมมันจะเสียเลยนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงมัน ก็เช็คแน่นอีกทีหนึ่งครับ351ก็เครื่อง 35 ซีซีนะครับ30 34 35 ซีซีครับตัวนี้ นี่ครับก็ผมจะตั้งคอยไฟครับ จานเรียบจริงๆเราตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งตรงแถบแม่เหล็ก แต่ถ้าตั้งตรงแถบแม่เหล็กถ้าใช้ feeler gauge มันก็จะดูดตัวขาคอยไฟติดแล้วมันแนบง่ายครับ ใส่ง่าย นี่ครับคอยไฟ IU 31นะครับ คอยไฟนี้มันจะปรับ แก่อ่อนตามกระแสมันนะครับ ตามรอบเครื่องยนต์เมื่อมีโหลดภาระนะครับตัวนี้ ถ้าคอย411บางตัวมันก็จะกระแสไฟคงที่ครับ แต่ตัวนี้มันจะปรับตามโหลดภาระของมัน น็อตยึด คอยไฟก็เป็นตัว M5 ยาวประมาณ 25 ครับตัวนี้ ก็เช็คแน่นอีกทีหนึ่งครับตัวคอยไฟ คอยไฟนี้ก็พยายามเช็คดีๆนะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กนูนก็ให้ใส่ตรง แถบแม่เหล็กนะครับ จะได้วัดระยะความห่างได้เป๊ะเลยครับ เวลาหมุนมันก็จะไม่ติดนะครับ ก็ระวังระวังกันด้วยบางคนลืมไปใส่วัดตรงแถบแม่เหล็กนะครับ จานนูน ก็หมุนดูต้องไม่ติดขัดนะครับ ต่อไปก็จะใส่ท่อเสียครับ ท่อก็เป็นท่อเดิมล้างทำความสะอาดเอาครับ ท่อพวกนี้ถ้าล้างทำความสะอาดแล้วก็พยายามเป่าความร้อนอบแห้งเอานะครับ ไล่ความชื้นออกหน่อย ตัวประเก็นก็อยู่กับเครื่องแล้วนะครับ ถอดมามันติดอยู่กับเครื่องเลย น็อตยึดส่วนมากก็จะเป็นตัว M6 ยาวประมาณ 55 หรือ 60 ครับประมาณนี้ ถ้าเครื่องญี่ปุ่นก็จะถอดยากหน่อยครับ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะ เวลาถอดก็พยายามระวังระวังนะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยถอดกันครับ มันถอดยากต้องระวังระวังกันหน่อย ผมถอดเพื่อผมจะเช็คตัวเสื้อลูกครับ ให้เห็นกันเลยครับ ว่าความสมบูรณ์ตัวเครื่องมันประมาณไหนก็เห็นกันจากคลิปไปเลยครับ ก็ชุดสายไฟดับนะครับ ก็เก็บเข้าจัดทรงเข้าตามแต่ละคนถนัดเลยครับ ตัวผมก็จะเก็บประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นครอบเสื้อนะครับ ชุดลานก็ล้างทำความสะอาดทาจระบีให้ลื่นๆนะเวลาดึงสตาร์ทมันจะได้คล่อง อีกอย่างมันถ้าเราล้างทาจระบีตัวสปริงในลานนะครับ มันจะไม่เป็นสนิมครับ มันจะได้ไม่ค่อยฝืด351 ก็เป็นเครื่องก็รุ่นกลางแล้วกันครับ อยู่ในรุ่น 30 ซีซี นี่ก็ถือว่าใช้งานสบายเหมือนกันนะครับ ผมส่วนมากเทสเครื่อง 351 ก็มันอาจจะแตกต่างจากสิ่งหนึ่งอยู่แล้วครับ ก็เรื่องกำลังเครื่องลูกเล็กลูกใหญ่มันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ พวกนี้ 351 ถ้าสติกเกอร์ดำนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นงานนำเข้าครับ เป็นตัวญี่ปุ่น หัวใหม่ปัจจุบันก็ถ้าตัวสติกเกอร์ดำนี้ก็หายากอยู่ครับ แต่ถ้าตัวสติกเกอร์ลายแดงแถบขาวก็เป็นงานที่ยังพอหาได้กับเครื่องใหม่ ต่อไปก็ใส่ครอบเสื้อนะครับ ครอบเสื้อของตัวนี้ก็จะมีวาล์วลดแรงอัดหน่อยก็จะใส่ยากหน่อยนิดนึง มันอาจจะต้องเบี่ยงจัดทรงเพื่อใส่ตามช่องของตัววาล์วลดแรงอัดครับ วาล์วลดแรงอัดก็ช่วยให้เราดึงสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ มันใช้เป็นวาล์วอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปกดมัน มันใช้ค่า K ของสปริงนะครับตัวนี้ เมื่อกำลังอัดต่ำๆมันจะโบตัวกำลังอัดออกนะครับแต่เมื่อเครื่องที่เริ่มติดแล้วครับกำลังอัดเริ่มสูงมันก็จะไปดันวาล์วปิดนะครับ น็อตก็ยังเป็นน็อตแท้เดิมนะครับ ตัวเหลี่ยมนี้ยังแทบจะไม่บินเลยครับ เหลี่ยมยังใหม่ๆเลยครับ เครื่องนี้ก็ผมน่าจะเป็นคนแกะครั้งแรกนะครับของเครื่องตัวนี้ เพราะน็อตยังแทบไม่เคยแกะเลยครับ คาบูทุกอย่างก็ถือว่ายัง เอี่ยมเลยครับชุดนี้ ใส่ครอบเสื้อเสร็จเราก็ใส่ตัว ครอบท่อไอเสียเลยนะครับนี่ครับครอบท่อไอเสีย ก็ยังถือว่าสวยเลยครับไม่แตกไม่หักด้วย เอี่ยมๆเหมือนกันครับตัวนี้ มันก็จะมียึดอยู่3จุดนะครับน็อต จะมีใช้ M6 อยู่ฝั่ง2ตัวนะครับ M6 ต้องสั้นหน่อยนะครับจะให้ยาวเดี๋ยวมันตรงที่อยู่ฝั่งคลัตช์ตรงนั้นมันจะถ้าใส่ยาวเกินมันจะไปโดนคลัตช์นะครับ ก็พยายามใช้น็อตที่สั้น ถ้าในคลิปนี้ก็ยังเป็นน็อตเดิมครับผมก็ถอดน็อตเดิม ล้างทำความสะอาดเอาครับ น็อตพวกนี้ถ้านานๆเครื่องญี่ปุ่นมันก็จะขึ้นสนิมมีสนิมจับนะครับ มันมีวิธีการล้างสนิมตัวนี้คือใช้วิธีกระจัดด้วยไฟฟ้านะครับก็ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูว่า ใช้แบบไหนนะครับที่ ผมล้างสนิมตัวนี้ก็คือเอาแช่แล้วก็ใช้วิธี ขจัดโดยใช้ไฟฟ้านะครับใช้แบตเตอรี่12 โวลต์ครับ ก็ลองค้นหากันดูใน YouTube ก็น่าจะมีครับวิธี กำจัดสนิมด้วยไฟฟ้าครับ มันจะออกเหลืองๆคืนเลยครับของ น็อตนะครับ ตัวสวิตช์ดับก็จะมีตำแหน่งที่เก็บอยู่ตรงนี้นะครับนี่เราก็ใส่เก็บดีๆครับนี่ครับ ลองดึงสตาร์ทดูครับเห็นไหมครับ ต่อไปคาร์บูเรเตอร์นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมถอดตัวลูกเร่งให้ดูว่ามันเอี่ยมขนาดไหน นี่ครับลูกเร่งยังดำๆอยู่เลยครับ นี่ครับ ยังดำๆอยู่เลยครับสวยๆให้ลูกเร่ง เราใส่ไฟขึ้นก่อนเดี๋ยวตกหาย Mikuni นะครับตัวนี้ ตัวน็อตยึดตัวคาบูนี่ถ้ายาวไปมันก็จะขันเข้าไม่สุดนะครับ มันจะไปชนก่อน สั้นไปก็ไม่ถึงนะครับ ก็ ถ้าน็อตเดิมมันไม่มีปัญหา ถ้าท่านที่จะหาซื้อใหม่ก็ ลองพิจารณาดูตามคลิปครับว่าต้องยาวพ้นขนาดเท่าไหร่ เครื่องนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับ ก็คลิปนี้ก็ อาจจะยาวกันนิดนึงก็คือประกอบหรือล้างนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนล้างให้ดูนะครับ ก็เป็นการประกอบนี้ให้ชมกันเลยครับ ก็ให้ดูตัวเสื้อลูกให้ดูความสะอาดของตัวเครื่องนะครับว่าความสมบูรณ์อยู่ประมาณไหน ถังนี้ก็เป็นถังแท้นะครับ ถังแท้ติดเครื่องมา ก็ยังดีครับที่ขนส่งมาถังไม่แตกไม่อะไรก็ถือว่าดีครับ ส่วนมากเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ถังแตกหมดครับ การขนส่งของเขา มันอาจเขาไม่ระวังนะครับ ก็ประกับยึดถังนะครับ ก็กรณีที่ประกับยึดถัง เวลารัดไปสุดแล้วถังยังหลวมอยู่ครับ ก็ให้ตัดยางในรองฝั่งตัวที่อยู่ฝั่งแข้งนะครับ ฝั่ง ที่เป็นยางรองถังฝั่งนั้นน่ะ ตรงบ่า ที่จะเข้าถังน้ำมันน่ะ ให้ตัดรองแล้วมันจะกระชับเองครับ เราใส่ประกับไปมันก็จะแน่นเองครับ ช่วยได้ครับ สำหรับถังที่มันโยกโยกมันไม่แน่นนะ ท่อน้ำมันก็ใส่เข้าไปครับ หลายคนเอะใจนะครับ ทำไมมันไม่ใส่กิ๊บมาครับ เครื่องใหม่มันก็ไม่ใส่นะครับ ตัว 41351 เนี่ย ท่อน้ำมันมันใส่อยู่แค่ฝั่งถังฝั่งเดียว ใส่อยู่แค่นี้ครับ ผมก็นึกว่าเขาลืมใส่เหมือนกันนะครับ แต่ที่รื้อมามันก็แทบจะไม่มีใส่มาเลยครับ ตัวฝั่งที่เข้าคาบู ใครจะหาใส่เพิ่มก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ผมก็ไม่เคยใส่นะครับ มันก็ไม่รั่วนะครับ ตัวกรองอากาศนี้ก็ยังเป็นกรองอากาศแท้เดิมมันนะครับ ไม่แตกไม่หักก็ถือว่าสวยงามอยู่ครับ ชุดนี้ โรบิ้น 351 กับ 41 นี้ก็น้ำหนักเท่ากันนะครับ น้ำหนักพอๆกันเลยครับ เท่ากัน ไม่ได้แตกต่างกันอะไร ความต่างก็แค่ขนาดความโตของลูกสูบเท่านั้นครับ หัวเทียนครับ ผมก็จะใส่หัวเทียนไว้เลย หัวเทียนพวกนี้เวลารัดนะครับ ถ้ารัดให้สังเกตการยุบตัวของแหวนนะครับ แหวนที่รองหัวเทียนนั่นนะให้แต่พอยุบตึงๆ อย่าไปรัดแน่นมาก บางคนก็ขันเต็มที่เลย ขันเต็มที่ทีนี้ส่วนที่เสียหายก็คือ 1 ถ้าไม่คอหัวเทียนขาดก็คือตัว เกลียวหัวเทียนที่เสื้อสูบเสียนะครับ ต้องถอดตาบเกลียวทำใหม่ก็ยุ่งยากกันไปอีกครับ ก็ขาตั้งตัวนี้จะเป็นขาตั้งตัวสูงนะครับ จริงๆก็ใส่ขาตั้งตัวเตี้ยของ Makita ได้ครับ ที่เป็นตัวเตี้ยครับ อันนี้เป็นตัวสูง ถ้าใส่ตัวเตี้ยมันก็เกือบจะเสมอพอดีครับ มันก็ยังพ้นอยู่ มันก็ยังรองได้อยู่กับตัวครอบท่อนะครับ จะสังเกตตัวฝั่งคลัตช์นะครับ ก็คือสะอาดเอี่ยมอ่องหน่อยนะครับ ชุดนี้ ก็คือมันเครื่องมันใช้งานมาน้อยครับ มันก็ความสะอาด มันความสกปรกก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น็อตก็ยังสีทองๆอยู่เลยครับ ส่วนมาก ก็ล้างทำความสะอาดเก็บงานไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาประกอบคลิปพร้อมกันนะครับ ทำคลิปพร้อมกัน เครื่องนี้จริงๆก็มาถึงนานแล้วครับ ไม่มีเวลาได้ทำเท่าไหร่ คลัตช์ก็เป็นคลัตช์แท้นะครับ บางตัวคลัตช์เริ่มหมดผมก็เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ คลัตช์นี้ถ้าคลัตช์มาเราต้องมาถอดทำความสะอาดนะครับ ตรงระหว่างน็อตที่ยึดคลัตช์นะครับ 3 ตัวนั้นนะ ต้องถอดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดมันจะเป็นสนิมนะครับ มันจะฝืด ให้ถอดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่จระบีหล่อลื่นหน่อยนะครับ ตรงคลัตช์น็อตยึดคลัตช์3ตัวครับ น็อตยึดคลัตช์ก็จะเป็นหัวเบอร์10นะครับ หัวบางนะครับตัวนี้ เป็นเบอร์10หัวบางก็เวลาใส่ก็รัดให้มันแน่นนะครับ ก็นี่ครับให้ชมกัน ก็ชุดหางก็สวยเหมือนกันครับชุดนี้เดี๋ยวจะมาชนหางขัดให้ชมกันต่อนะครับ ให้ชม ความสมบูรณ์ก็ถือว่าสภาพเครื่อง ตีได้ 80% ขึ้นเลยครับเครื่องตัวนี้ เช็คให้หมดทุกอย่างทุกระบบนะครับ เครื่องนำเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะมาใช้งานได้เลยก็ต้องเอามาเก็บงานนะครับทำใหม่ ถามว่าใช้เลยได้ไหมก็ล้างคาบูก็ใช้ได้เลยครับแต่มันก็อาจใช้ได้สักพักมันก็อาจจะมีส่วนที่บกพร่องอยู่ครับ โอเคก็นี่ครับรูปแบบ ก็เดี๋ยวไปชนหางคลัตช์กันต่อครับผม โอเคครับ